ข่าวดี ครม.ไฟเขียว เปิดโอกาสให้สมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ สำหรับกลุ่มเก็บตก ใครมีสิทธิ์ได้รับเงิน ห้าพัน บาทตรงนี้บ้าง ฟังด่วน สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับในวันนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลมาฝากกันเหมือนเช่นเคยค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็นำข่าวดีสำหรับกลุ่มเก็บตกที่ทางรัฐบาลได้เปิดโอกาสให้ลงทะเบียนมาตรา สี่สิบ เพื่อรอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ก่อนที่จะไปฟังพร้อมๆกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารในคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคณะรัฐมนตรีไฟเขียวให้มีการประกาศลงทะเบียนแจกเงิน ห้าพัน บาทผ่านการสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ สำหรับกลุ่มเก็บตกใน ยี่สิบเก้า จังหวัดนี้นะคะ ใครจะได้บ้าง เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันค่ะ สำหรับกลุ่มที่เก็บตกที่จะได้ลงทะเบียนมสี่สิบ เพื่อรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจะมีด้วยกัน สอง กลุ่มดังนี้นะคะ กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มของพี่น้องที่ขับรถแท็กซี่นะคะ และสำหรับกลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มพี่น้องที่ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะ โดยสองกลุ่มนี้จะต้องเป็นคนที่มีอายุเกิน หกสิบห้า ปีขึ้นไปเท่านั้นนะคะ จึงจะสามารถสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ เพื่อรอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทได้ โดยสองกลุ่มนี้นะคะจะเป็นกลุ่มที่เก็บตกนั่นเอง ซึ่งคนที่จะได้รับเงิน ห้าพัน บาทนี้จะต้องเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้มเท่านั้นนะคะ ซึ่งวิธีการสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นั้น หลายๆคนเข้าใจผิดคิดว่าแค่สมัครเสร็จแล้วก็รอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทได้เลย แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ คือเราจะต้องสมัครแล้วต้องจ่ายเงินด้วยนะคะ ถึงจะเรียกว่าเป็นการสมัครที่เสร็จสมบูรณ์เป็นสมาชิกของกลุ่มประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราสมัครเสร็จแล้วต้องนำเงินไปจ่ายด้วยนะคะ โดยเขาจะมีให้เลือกอยู่ สาม ทางเลือกก็คือ เจ็ดสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท และ สามร้อย บาท อันนี้เขาไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเลือกแบบไหนนะคะ จะสมัครทางเลือก เจ็ดสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท สามร้อย บาท แล้วแต่เราเลยนะคะ แต่ว่าพอสมัครเสร็จแล้วจะต้องไปจ่ายเงินให้เรียบร้อยนะคะ ถึงจะมีสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทได้นะคะ ถ้าสมัครอย่างเดียวแล้วไม่ได้จ่ายเงิน อันนี้ก็ถือว่าเราสมัครไม่สมบูรณ์นะคะ ก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินตรงนี้นะคะ ส่วนที่หลายๆคนถามกันเข้ามาเยอะเลยนะคะ ว่าสมัครแล้วเนี่ยเราจะต้องส่งต่ออีกกี่เดือน อันนี้ก็คือทางรัฐบาลไม่ได้กำหนดนะคะว่าเราจะต้องส่งต่อกี่เดือน คือ อยากจะสมัครแค่เดือนนี้เดือนเดียวเพื่อรอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าถ้าเราอยากจะส่งต่อก็ส่งต่อไปได้ เพราะว่าจริงๆแล้วสิทธิ์ของประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ก็มีสิทธิ์ ดีๆรออยู่เยอะเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราอยากจะสมัครต่อหรือว่าไม่สมัครก็คือไม่มีปัญหา แต่สำหรับใครที่จะสมัครเพื่อรอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท อันนี้จะต้องจ่ายเงินงวดแรกด้วยนะคะ แต่จะจ่าย เจ็ดสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท หรือ สามร้อย บาท อันนี้ไม่เป็นไรนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับกลุ่มที่เก็บตกตรงนี้นะคะ อย่าลืมไปสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ กัน ส่วนจะสมัครที่ไหนบ้างนะคะ ช่องทางก็จะมี เซเว่น อีเลฟเว่น ธนาคารธกส บิ๊กซี นะคะ หรือว่าจะสมัครทางเว็บไซต์ของประกันสังคมก็ได้ แต่ถ้าจะให้แนะนำนะคะ สมัครเซเว่นง่ายสุดแค่นำบัตรประชาชนพร้อมกับเงิน เจ็ดสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท หรือ สามร้อย บาทก็ได้นะคะ เดี๋ยวทางเซเว่นเขาทำให้เรียบร้อยเลย แบบนี้ก็จะง่ายแล้วก็ถือว่าสมัครเสร็จสมบูรณ์นะคะ ส่วนเงินที่เราจะได้รับทุกคนนะคะ เงินจะเข้าผ่านทางบัญชีพร้อมเพย์เท่านั้นนะคะ ดังนั้นเมื่อสมัครเสร็จแล้วต้องอย่าลืมไปผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนด้วย ซึ่งถ้าใครผูกไม่เป็น หรือไม่แน่ใจว่าเราเคยผูกไว้หรือยังนะคะ ด้านล่างใต้คลิปนี้จะมีลิงก์ให้ดูนะคะ เพราะเราได้ทำไว้ให้แล้วว่าสามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนได้หลายช่องทาง โดยจะสมัครทางแอปพลิเคชันบนมือถือก็ได้ จะไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ก็ได้ หรือว่าใครทำไม่เป็นไม่มีจริงๆ ไปที่ธนาคารได้เลยค่ะ ถ้าติดตามรับฟังคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมช่วยแชร์ออกไปเพื่อกลุ่มเก็บตกที่ยังไม่ทราบข่าวตรงนี้ เขาจะได้ได้รับข่าวสารนี้และจะได้รับเงินเยียวยา เพราะว่าตอนนี้ก็เดือดร้อนกันทั่วหน้านะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ